สวัสดีครับ พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วครับผมกับช่อง The BigBank เราก็มาหาเหมือนเดิมเราก็มาหาของกินของรีวิวอีกแล้วกับนี่ร้าน ถึงแล้วจิ้มจุ่มกลางทุ่ง
ไม่ต้องอ่านก็ได้ถึงแล้ว
หาร้านนะครับผม ดงยำกลางทุ่งจานละ19 บาทมีเมนูหลากหลาย ดูดิดูบรรยากาศ ร้านเขาก็อะไรนะเพิ่งเปิดพ้นมาจากโควิดได้ไม่นานแล้วเราก็เห็นรีวิว
เปิดนานแล้วแหละ
ว่า
แต่ว่า
ครับ
โควิดอะปิดไปแล้วก็เพิ่งมาเปิดจากหลังโควิด
ใช่ แล้วก็เราก็ดูตามรีวิวมาเขาก็บอกว่ารสชาติก็อร่อยอยู่แต่จะอร่อยจริงหรือเปล่าเราก็เลยต้องมารีวิวให้ดูครับ
ต้องลองเข้าไปดู
นี่ก็อยู่แถวหนองจอกนะ
ใช่
เราก็มาเราก็ดันด้นมานะ
อยู่บ้านใคร บ้านโต๊ะ
บ้านจะบ้านโต๊ะบ้านป่านั่นแหละเราก็อยู่แถวหนองจอกเราก็ดันด้นมาตามรีวิวมาจนได้มาให้ทุกท่าน ชิมว่าอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวเราตามเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าครับว่าจะอร่อยจริงไหม Let's go
เราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ
โอเคครับ
แล้วก็ อันนี้ก็ อะไรวะ อธิบายไม่ถูก อันนี้หม้อจิ้มจุ่ม แล้วก็อันนี้หม้อเตาย่างก็คือต้องเพิ่มเตานะ เตาเท่าไหร่ 49 อันนี้คนที่เรามากินคนละเท่าไหร่นะ 199
49 บาท 100 ก็ 199
แล้วก็เพิ่มเตา 49 แต่น้ำอ่ะ เป็นขวด
น้ำเปล่าคนละ10 บาท
น้ำแฟนต้าขวดละ 20
น้ำอัดลมคนละ20
อันนี้เราก็ย่างเนื้อไว้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะ
ครับผม
เดี๋ยวร้อน อู้ นี่เนื้อหมักพริกไทยดำกับสไลด์
โอ้ ไม่ต้องเป่า ลุย
ไม่ได้ จิ้มจุ่ม เอ้ย จิ้มจุ่มเหรอ อะไรวะ
ย่างกระทะ
ไม่ใช่อะไรแล้วเนี่ย น้ำจิ้มเนี่ย
น้ำจิ้ม จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว จิ้มจุ่ม
น้ำจิ้มลุงก็ว่าจิ้มจุ่มอะไร จิ้มแจ่ว เป็นไงครับ
อืม น้ำจิ้มเขาอร่อย
จิ้มอร่อย
ใช่เผ็ด แล้วก็
แจ่วอร่อย
ถึงเครื่อง เอ้ย
ไม่ตัดออกนะครับอันนี้ไม่ตัด
แต่เนื้อแอบแข็ง
อ่า
ก็อย่างว่านะ199ก็ราคางบประมาณนี้อะ
ครับ แต่มันได้บรรยากาศกลางทุ่ง
ใช่
ลมเย็นๆ
แค่นั้น อันนี้
ไปลองซุกี้มั่ง
ตับ นี่
ครับ
ซุกี้
มาเขาให้ เป็นไงซุกี้
แต่ว่าร้านนี้น้ำจิ้มเขาอร่อย
Okay.
จิ้มถูกใจนะ
อืม น้ำจิ้มซุกี้อร่อย
ครับ
แล้วก็อันนี้หม้อจิ้มจุ่ม
ว้าว โอ้ย
ชิมน้ำซุปว่ามีรสชาติหรือเปล่า
ปึ๊บน้ำซุปก่อนไม่ปรุง
ค่อนข้างจืด
ใช่ไหม หอมเครื่องเทศไหม
อืม พอใส่อันนั้นเราใส่ไว้นั้นเข้าไปไงอะไรนะเขาเรียกใบโหระพา
ผัก ใบโหระพาแล้วก็ผักต่างๆ
ใช่ ตอนนี้ที่รักไปเอาอะไรมาเนื้อสไลด์
เนื้อสไลด์ครับ
เดี๋ยวลองจุ่มดู
ครับผม โอ้ย
นี่ โอ้
เต็มคำครับ
ไม่ต้องสุกมาก
ซุปเปอร์ที่ดีต้องไม่เป่า งับเข้าให้
อืม
เป็นไงอ่ะเนื้อสไลด์เขา
อืม เนื้อสไลด์เขาอร่อย
ใช่ไหม ถูกใจนะเนื้อสไลด์
Okay.
พอเอาไปจุ่มมาอร่อยเนื้อสไลด์เขาอ่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอานี่ลง ดำปีมาแล้ว กินยังไงเนี่ย
ไฟแรงมาก
โดยรวมก็อร่อยนะ
ใช่ไหมครับ
ก็
ถูกใจใช่ไหมพอได้
ใช่ก็มีทุกอย่างก็
สมกับราคา
เออก็ได้อยู่กับ199เพราะว่าเราก็ไปกินที่ราคามัน เท่าไหร่นะ3 พรีเมียมมาอันนี้ก็ถือว่าวัตถุดิบก็โอเคคุ้มอยู่
พรีเมียมสูงกว่านี้ ครับผมเหมาะสมกับราคา
โอเคเดี๋ยวให้ ใช่เดี๋ยวให้ที่รักชิมบ้าง
Okay.
โอเคได้ครับ มาครับผมทีนี้ถึงตาผมแล้วนี่ แล้วมีมันไก่มีเนยครับแล้วก็เราก็ย่าง ที่นี่นอกจากจะมีอันจิ้มจุ่มแล้วก็อันนี้แล้ว ย่างกระทะแล้วก็มีอะไรครับเขาเรียกอะไรนะก๋วยเตี๋ยวตีนไก่เตี๋ยวเต็มตีนนะครับ
ตีนแล้วก็ข้อไก่แล้วก็น่องอะไรไม่รู้เยอะแยะ
ใช่ครับ ไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็น เกาเหลาเป็นอะไรก็ได้อยู่ด้านหลังครับขนมหวานก็มี แล้วแต่ทุกท่านชอบอะครับ อันนี้นะ จิ้มซุกี้
อะไรไหม
เนื้อพอได้
ใช่
มันไม่ถึงกับนุ่มมากอะไรอะแต่น้ำจิ้มอร่อยจริง
ใช่น้ำจิ้มอร่อย
อย่างที่หนูบอก
ลองจิ้มแจ่วดู
อย่างนี้สักหน่อยหนึ่ง
แล้วจะถือจานไว้ทำไมล่ะ
เป็นสไตล์ไงครับ นี่นะ อ๋อ น้ำจิ้มอร่อยจริง
เนาะ แล้วก็มีซีฟู้ดอีกอย่างหนึ่งแต่ไม่ได้หยิบมา
ใช่ครับ แจ๋วว่าน้ำจิ้มอะชอบ มันไม่เค็มเกินไปรสชาติกำลังพอดีอ่ะ กินแล้วมันเข้ากัน ต่อไปจุ่มมั่ง บรรยากาศเป็นแบบสบายๆเลย
บ้านนอก
ใช่กลางทุ่ง
บรรยากาศแบบบ้านนอก
ทุ่ งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเนี่ยเป็นไงไปป่ะ แต่น้ำมันก็หอมอยู่นะ โอ้ย
เข้าหน้าฉันเต็มๆเลยนะวุฒิคุณย่างอะไรไว้เอาออกก่อนดิ
สุดๆไม่คัดไม่ตัดไม่ออก
ไม่คัดไม่กัดอะไรล่ะเมียเจ็บตัวก็ยังไม่เอาออกอีกเนื้อน่ะ
เนี่ย เดี๋ยวชิมก่อนครับผม
ไม่ยอมเคลียร์ออกให้หมด โอ้โห
น้ำจิ้มหอมอยู่ หอมพวก เครื่องเทศอะไรเงี้ยครับ พวกสมุนไพรอะแต่ว่ามันก็จืดไปนิดนิด นิดนึง แต่โดยรวมแล้วก็อร่อย แต่เตาไฟแรงมาก
ใช่ไง
แจ๋วแจ๋วชอบ
กระเด็นโดนตาเลย
โอ้โห ดูดิควัน
โอ้จุ่มเนื้อนั่น
ของกินเล่นเขาก็มีนี่ไก่ทอด
อือฮึ
ไก่ทอดไก่จ้อก็มี สมกับราคา ถามว่าคุ้มค่าไหมก็ได้อยู่ครับ
Okay.
ใครสะดวกมีรถก็เดินทางมาได้เลยนะ แต่ก่อนเราสองคนจะหารถมาได้ก็
เราไม่มีรถ เราพึ่งแท็กซี่
ใช่ลำบากนิดนึงแต่ก็เราก็มาจนได้เพื่อ จะมารีวิวให้ทุกท่านชม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ควันเต็มหน้า
สรุปแล้วก็
มันยอดมาก
คุ้มค่าคุ้มราคาครับอร่อยน้ำจิ้มอร่อย เนื้ออาจจะแข็งไปนิดนึง ก็แล้วแต่ท่านว่าท่านชอบเนื้อชอบไก่ อาหารทะเลก็มี
นี่เอามาด้วย เดี๋ยวไม่ได้จุ่ม
ใช่ครับเนี่ย
ไม่ได้กิน ก็กุ้งก็ได้อยู่อะ
กุ้ งก็ได้อยู่
ราคา199
ใช่ครับ ก็มากินกันได้นะครับที่ร้านจิ้มจุ่มกลางทุ่งแถวหนองจอก เป็นเหมือนเป็นบุฟเฟ่ครับ แถวสุเหร่า
ก็บุฟเฟ่ <laughs> เป็นเหมือนบุฟเฟ่คืออะไร
เป็นบุฟเฟ่ครับผม
เออ เป็นบุฟเฟ่กลางทุ่งนา
ใช่ครับบรรยากาศดี ลมพัดเย็นสบายถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The BigBank ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับดูจนจบใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับกินอาหารให้อร่อยแล้วก็สุขภาพดีนะครับตอนนี้ควันมาเยอะแล้วลาไปก่อนนะครับทุกท่านบ๊ายบาย see you again tomorrow ขอตัวไปกินก่อนเด้อ